สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ติ๊กสาวยโสจ้า เอาหนูแดงลงไปหยังนั่น หนูแดงตกน้ำขึ้นมา หนูแดงขึ้นมาเด้อ โอ้ยแม่ติ๊กก็จะตกน้ำแล้วหนูแดงจ้ะ โอ้ โอ้หนูแดงลงไปทำไม จ้ะเดี๋ยวแม่ติ๊กลงไปเอาไม้ก่อนลงไปดึงขอนมาไม้ก่อน มันไม่ใช่ขอนนะคะ มันเป็นเสา มองนี่มันสิเป็นสาเลิกเด้อจ้ะนี่ หนูแดงอย่ามาอีกเด้ บ่ต้องมาบ่ต้องมาหนูแดง บ่ต้องกระโดดลงไปเด้ จ้ะเป็นเสาเก่าจ้ะปวกขึ้นเลยจ้ะ ลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าลึกมากเลยค่ะตรงนี้ บ่ต้องโดดลงมาเด้อบ่ต้องมาซอยเด้อ ตรงนี้มันเป็นเป็นสระลึกนะจ้ะเดี๋ยวติ๊กจะจะยังมันก่อนจ้ะ อึ๊บ นี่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  เยอะเลย เยอะเลย บ่ต้องลงมา <laughs> เก็บก่อนจ้ะ เก็บก่อนเก็บก่อนตรงนี้ ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะคะ จ้ะตัวหอยมีตัวหอย โอ้ยจ้ะแม่นเบิดจ้ะตัวปอดแต่แต่นี่จ้ะคุณนี่ติ๊กจะลงไปเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บ หอยกันนะคะ จ้ะหอย หอยมันจะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ จ้ะ อึ๊บ อึ๊บ ขังไว้ก่อนเด้อจ้ะขังไว้จักคืนหนึ่งก่อนเด้อจังแกง จังบ่มีดินเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปขังจักคืนก่อนจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นเราจังค่อยแกงนะคะ วันนี้เราจะมาแกงหอยให้ดูนะคะ จะพ่อใหญ่เราคีมหนีบเอาจ้ะ หนีบปั๊บหนีบปั๊บโลดจ้ะดากหอย ก้นหอยเด้อจ้ะก้นหอยก้นหอยเว้าใหม่ก่อน ก้นหอยนะคะ จ้ะเราจะมาแกงหอยกันนะคะ หอมตะไคร้พริกเกลือใส่ลงไปตำเลยนะคะตำตำโจ๊ะโจ๊ะ เคล็ดลับความอร่อย ยอดมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ยอดอ่อนๆมันหวานญี่ปุ่นแบบนี้นะคะแซ่บมากเลยค่ะ ยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ ยอดมันหวานญี่ปุ่นใบชะพูด้วยนะคะ ใบชะพูก็ต้องใส่นะคะ จะได้หอมๆจ้ะพ่อใหญ่เราเอาข้าวจี่ใส่จ้ะแล้วจี้ข้าวจี้ข้าวหอมๆแล้วก็มาอัดสากกระเบียทุบๆจ้ะแล้วก็เอามาใส่บัดนี้ ใส่หม้อเลยเด้อจ้าใส่รวมกันไปเบิดผักหญ้าก็ใส่ลงไปนำพร้อมกันเบิด มีผักหยังก็ใส่ไปจ้ามีผักขะแยงก็ใส่ได้คือกันผักชะพลูมันก็หอมชะพลูแล้วเดะ ชะพลูแล้วก็หัวหอม ชีลาวชีหยังก็ใส่ได้จ้ะอยากใส่หยังก็ใส่ลงไปได้จ้ะอ่อมหอย หอมๆแล้วจ้ะหอมๆแล้ว
เสร็จแล้วค่ะแกงหอยของเราจ้า ตาแซ่บตาแซ่บจ้าหอมห่วยๆจ้ามาจ้าจ้ามากินข้าวกับแกงหอยจุ๊บจุ๊บจุ๊บจ้า